สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวโรงแรมที่อยู่ใกล้กับสนามบิน Haneda นะคะ เนื่องจากว่า flight วันกลับของเราเนี่ยค่อนข้างเช้ามากเลย เราก็เลยมองหาโรงแรมที่อยู่ใกล้กับสนามบิน Haneda ที่ราคาไม่สูงนะคะ เพราะว่าเป็นสองคืนสุดท้ายในโตเกียว งบก็เลยค่อนข้างจำกัดค่ะ หลังจากที่เราบินมาจากฮอกไกโดพอมาถึงสนามบิน Haneda นะคะ จาก Terminal สอง เราเลือกที่จะนั่งแท็กซี่มาที่โรงแรม ระยะทางก็จะประมาณ สี่ กิโลกว่าค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สองพันสี่ก็ราคาเท่าที่นี่พอๆกันเลย
สองพันสี่
โรงแรมที่เรามาพักมีชื่อว่า Hotel Mystays Haneda ตั้งอยู่ในย่านอนาโมริอินาริ เชื่อว่าหลายคนที่เคยมาเที่ยวโตเกียวหลายครั้งแล้วนะคะ ก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อย่านนี้เลยนะ แต่เดี๋ยวยังไงเราไปเช็คอินกันก่อนนะคะ เรามาถึงโรงแรมตอนใกล้ๆบ่ายโมงนะคะ ก็เลยยังเข้าห้องไม่ได้ แต่จะฝากกระเป๋าไว้ก่อนแล้วค่อยออกไปเที่ยว เขาก็จะวางกระเป๋าไว้แบบนี้เลยนะ ก็ยังแอบคิดในใจว่าเขาอาจจะค่อยๆลำเลียงกระเป๋าไปในห้องเก็บกระเป๋าหรือเปล่า แต่หลังจากที่ออกไปเที่ยวแล้วแล้วก็กลับมาที่โรงแรมอีกครั้งนะคะ กระเป๋าเราก็ยังคงตั้งอยู่ตรงนั้นค่ะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อย safe เท่าไหร่ แล้วก็ช่วงที่เรากลับมาถึงโรงแรมมันประมาณหนึ่งทุ่ม ก็เห็นว่ามีคนมาเช็คอินค่อนข้างเยอะเลยนะโรงแรมนี้ ห้องนี้เป็นคาเฟ่นะคะ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะจัดให้เป็นบริเวณทานอาหารเช้าของแขกในโรงแรมค่ะ ห้องพักห้องนี้เป็น type Hollywood Twin Room มีขนาดของห้องประมาณ ยี่สิบสอง ตารางเมตร เตียงก็จะเป็น two single bed ที่มาวางติดกันค่ะ ราคาห้องสำหรับผู้ใหญ่ สอง แล้วก็เด็กอายุ สิบสอง ขวบ หนึ่ง คน ราคาไม่เกิน สามพัน บาทต่อ หนึ่ง คืนก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ห้องพักอาจจะดูไม่ใหม่นะคะ แต่ว่าข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเนี่ยก็ครบครันค่ะ
กาน้ำร้อน มีกาแฟกาแฟให้ ตู้เย็นนะคะ เป็นตู้เย็นเปล่าๆน้ำไม่ได้มีน้ำให้
เพิ่งมาถึงห้องพักนะคะ อาจจะวางของรกนิดนึง แต่อยากให้เห็นขนาดของห้องเวลาที่มีของวางอยู่นะคะ
เดินเข้ามาตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำดูค่อนข้างโอเค อ่างใหญ่นะ นี่อ่างใหญ่เลย
หลังจากจัดเข้าของให้เป็นที่เป็นทางแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าทางเดินจากเตียงไปจนถึงประตูห้องเนี่ยก็จะมีพื้นที่เหลือพอประมาณเลยนะคะ ที่ตรงนี้แหละที่เราจะเอาไว้แพ็คกระเป๋ากัน หลังจากที่พาไปดูโรงแรมที่เราพักแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาสำรวจบริเวณรอบๆโรงแรมกันบ้างนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้เนี่ยตั้งอยู่ในย่านอนาโมริอินาริ หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นกับย่านนี้นะ หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่เคยได้ยินชื่ออนาโมริอินาริเลยก็ได้ อนาโมริอินาริเป็นย่านที่ตั้งอยู่ใกล้กับสนามบิน Haneda พูดง่ายๆนะคะ ถ้าเรานั่งรถไฟสาย เค ยู Line มานะ เพียงแค่สองสถานีเราก็จะเดินทางมาถึงอนาโมริอินาริ Station แล้วค่ะสำหรับย่านอนาโมริอินาริอาจจะไม่ได้เป็นย่านท่องเที่ยวชื่อดังนะคะ เรียกว่าแทบจะไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวในย่านนี้เลยดีกว่า แต่ก็มีอีกสถานที่หนึ่งที่ถ้าใครมาพักที่แถวนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ ที่นี้ก็คือศาลเจ้าอนาโมริอินาริค่ะ ศาลเจ้าเก่าแก่ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยตั้งอยู่ในพื้นที่ของสนามบิน Haneda ก่อนที่จะถูกย้ายมายังที่นี่นะคะ ศาลเจ้าเทพจิ้งจอกแห่งนี้นะคะ มีชื่อเสียงในเรื่องของการมาขอพรให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยค่ะ รวมทั้งการขอพรในเรื่องโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง ที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ จะมีทั้งรูปปั้นสุนัขจิ้งจอก แล้วก็อุโมงค์เสาโทริอิสีแดงด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะมีทรายศักดิ์สิทธิ์ให้เราเนี่ยตักแล้วก็นำกลับไปที่บ้านได้ค่ะ เชื่อกันว่าถ้าเรานำทรายศักดิ์สิทธิ์นี้พกติดตัวหรือว่านำไปโรยแถวๆบ้านเนี่ยจะช่วยป้องกันภัย แล้วก็ช่วยให้เราสมกับความปรารถนาได้
เขามีถุงอะถุงกระดาษเนี้ยเหมือนเราขอพรเสร็จแล้วก็เก็บไปเป็นของสิริมงคลจ่ายเงินหรือเปล่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีตรงเนี้ยแล้วก็มีกระดาษ
นอกจากศาลเจ้าชื่อดังของย่านนี้แล้วนะคะ บริเวณรอบๆโรงแรมเนี่ยเราก็ไปสำรวจมานะ เดินออกมาจากโรงแรมแป๊บเดียวเนี่ยก็จะมาเจอกับ Family Mart ร้านใหญ่เลยค่ะ ระหว่างทางที่เดินมาสถานีรถไฟนะคะ ก็จะมีทั้งลอสันแล้วก็ตรงปากทางเข้าสถานีรถไฟก็ยังมี เซเว่นอีเลฟเว่น อีกหนึ่งร้านนะ นอกจากจะมีร้านสะดวกซื้อหลายร้านแล้วนะคะ ย่านที่เราพักก็ยังมีเหมือนกับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มีเครื่องสำอางมียาขายร้านใหญ่มากเลยของก็เยอะนะคะแล้วก็อีกหนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะ มีชื่อว่าฟูจิ ร้านนี้ก็จะเน้นขายของใช้ในบ้าน อาหารเครื่องปรุงต่างๆที่แม่บ้านญี่ปุ่นเขามาช็อปกันค่ะ
โยเกิร์ตตัวนี้ค่ะ มีคนแนะนำว่าเหมาะกับคนที่ขับถ่ายยากแล้วช่วยทำให้หลับดีขึ้นนะ เขาบอกหายากมาก ตอนนี้เราเจอแล้วเยอะมากเลย อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อฟูจินะคะ
สรุปว่าทริปนี้นะคะ เราก็มาได้พวกขนมหรือว่าของฝากต่างๆจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่แถวโรงแรมเนี่ยแหละ ขนมหลายอย่างก็มีเหมือนกับที่ดองกี้มีเลยนะคะ เรื่องราคาเนี่ยเราไม่แม่นนะว่าที่ไหนจะถูกกว่า แต่ว่ามันสะดวกไม่ต้องแย่งกันซื้อ แล้วก็ไม่ต้องต่อคิวรอทำ tax refund ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแถวนี้ ตอนที่ซื้อของนะคะ เหมือนกับว่ามีแค่เรากับลูกอยู่ในร้านกันแค่สองคนน่ะ ซื้อเสร็จแล้วก็หิ้วของเดินกลับโรงแรมกัน เพราะว่าร้านอยู่ใกล้กับโรงแรมนิดเดียว นอกจากร้านที่พอจะให้เราได้ช้อปปิ้งได้บ้าง เรื่องอาหารการกินแถวนี้ก็มีร้านอาหารอยู่พอสมควรนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้จองโรงแรมแบบรวมอาหารเช้าด้วย ตอนที่เรามาพักที่นี่นะคะ ช่วงเช้าเนี่ยพอตื่นมาเราก็เดินออกมาหาอะไรทาน ก็เลยได้เห็นว่าที่นี่นะคะมีทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหาร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่คน local เขาทานกันนะคะ ไม่ได้เป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงอะไร เป็นสไตล์ร้านแบบที่ salaryman เขามาทานก่อนที่จะไปทำงานหรือว่ามาแวะทานหลังจากเสร็จจากงานแล้วก่อนที่จะเข้าบ้าน ราคาอาหารก็เลยค่อนข้างย่อมเยาค่ะ ซึ่งก็เหมาะมากสำหรับคนที่เที่ยวแบบ on budget นะ
ก็มีร้านอาหารประปรายนะ อย่างเช่นร้านนี้ ขายราเมง น่ากิน ราคาแบบดีด้วยอ่ะ ส่วนใหญ่ร้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ cash only
เต็งเต็งมาดู
อ่า
แพนเค้กสี่ร้อยห้าสิบท่าเรือพิซซ่าอะไรไม่รู้ <laughs> ขนมพิซซ่า
ถูกอ่ะเนาะขนมปังปิ้งชีสสี่ร้อยห้าสิบ
อืม ก็เพิ่มอาหารเช้าไงไม่งั้นราคาก็สู้อันนู้นไม่ได้
สถานีรถไฟที่อยู่ใกล้กับโรงแรมนะคะ มีชื่อว่าอนาโมริอินาริ เดินจากโรงแรมไปใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาที วันที่เราเดินทางมาจากสนามบินมาที่โรงแรมนะคะ เราเลือกนั่งแท็กซี่ เพราะว่าเราเห็นว่าสถานีนี้นะค่อนข้างเก่าแล้วก็เล็กมาก ก็กลัวว่าจะไม่มีลิฟต์ แต่หลังจากที่เราได้ใช้สถานีนี้ในการเดินทางไปเที่ยวนะคะ สรุปว่าสถานีนี้มีลิฟต์นะคะ สำหรับใครที่จะเดินทางมาจากสนามบินเพื่อมาพักที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องแบกกระเป๋าขึ้นบันไดกันนะ
นี่ไงเมื่อกี้เราขึ้นลิฟต์ฝั่งนู้นใช่ป่ะ แล้วก็เป็นทางเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มาลงลิฟต์ได้อีกฝั่งนี้ สะดวกสบายถ้ามีกระเป๋าเดินทาง
และข้อดีของการที่เป็นสถานีที่เล็กนะคะ เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะขึ้นรถไฟผิด แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะออกผิดทางด้วยนะคะ เพราะว่าทางเข้าทางออกเนี่ยมีอยู่ทางเดียวค่ะ ส่วนการนั่งรถไฟเข้าไปเที่ยวในเมืองนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการใช้รถไฟในโตเกียวสักหน่อย เพราะว่าหลายที่ที่เราไปอาจจะต้องไปเปลี่ยนรถไฟที่สถานีคามาตะ หรือว่าสถานีชินากาวะค่ะ สองสถานีนี้เป็นสถานีที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะคะโดยเฉพาะสถานีชินากาวะนะคะ ถือว่าเป็นสถานีแรกในการเข้าเมืองโตเกียวทางตอนใต้ เรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟหลายๆสายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชินคันเซ็นนะคะ หรือว่ายามาโนเตะไลน์สายนาริตะเอ็กเพรสก็วิ่งผ่านสถานีนี้ รวมทั้งสาย เค ยู ไลน์ที่เราใช้ระหว่างที่พักที่โรงแรมด้วยค่ะ ถึงแม้ว่า location ของโรงแรมเนี่ยจะออกมานอกเมืองสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราวางแผนการท่องเที่ยวดีๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปเที่ยวได้หลายที่อยู่นะ อย่างแถวๆสถานีคาวาซากิ ซึ่งอยู่ไม่ไกลเนี่ยก็มีห้างมีร้านค้าให้เราเดินเล่นเยอะอยู่นะ แต่สิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกพักโรงแรมที่นี่นะคะ เพราะว่าโรงแรมในย่านอนาโมริอินาริซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบิน Haneda มากๆ ส่วนใหญ่โรงแรมแถวนี้นะคะ เขาจะมีฟรี shuttle bus ไปส่งที่สนามบินค่ะ ซึ่งมันสะดวกมาก ๆ สำหรับคนที่มี flight บินกลับตอนเช้านะคะ นี่เป็นตารางเที่ยวรถ shuttle bus จากโรงแรมไปส่งที่ terminal ต่างๆ ในสนามบิน Haneda นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเราบินมาถึงสนามบิน Haneda ช่วงตอน หกโมงเย็นจนเกือบถึงเที่ยงคืนนะคะ ยังสามารถที่จะนั่งรถฟรี shuttle bus จาก Haneda Airport มาที่โรงแรมได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ขึ้นรถตามรอบที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าเขาใช้ระบบ first come first serve ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวโรงแรมที่เราไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาพักในย่านนี้เลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มาเที่ยวโตเกียวไม่เคยบินกลับ flight เช้าเลยค่ะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ